สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT TO TALK นะครับใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ กับผม Great อภิชิตครับ ก็วันนี้อยากจะหยิบหนังสือ The Five Level of Leadership นะครับ มาเล่าให้ฟังกันต่อนะครับว่า เราเนี่ยจะมีวิธีการประเมินนะครับ ภาวะผู้นำได้ยังไงนะครับ ในแต่ละระดับที่หนังสือเล่มนี้ได้เขียนอธิบายไว้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะชวนมาประเมินนะครับภาวะผู้นำในระดับเริ่มต้นนะครับ ระดับเริ่มต้นคืออะไรนะครับ ก็ต้องย้อนไปพูดถึง ภาวะผู้นำห้าระดับกันก่อนนะครับ ระดับเริ่มต้นเนี่ยหรือว่าระดับที่หนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า ภาวะผู้นำที่ได้มาซึ่งตำแหน่งหน้าที่นะครับ ผู้คนเนี่ยจะ ยอมนะครับ ยอมทำตามเพราะว่าความจำเป็นนะครับ เพราะว่าคนที่มีตำแหน่งหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์ในการ ลดเงินเดือนไล่ออกขึ้นเงินเดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาวะผู้นำในระดับที่หนึ่งนะครับ ในระดับที่สองเนี่ยเขาจะเรียกระดับนี้ว่าการยอมรับนะครับ เป็น เป็นภาวะผู้นำ ชนิดที่คนเนี่ยยอมทำตามเพราะว่าอยากทำนะครับ สิ่งนี้จะสร้างด้วยความสัมพันธ์ที่มีกับคนทำงานด้วยกันนะครับ ก็จะ มากกว่าภาวะผู้นำที่มาจากตำแหน่งหน้าที่อย่างเดียวแล้วนะครับ อันนี้ก็จะใช้ความสัมพันธ์เป็น ตัวผลักดันนะครับ ให้ ให้คนยอมทำตามนะครับ ถัดมานะครับ ภาวะผู้นำในระดับที่สามเนี่ยเป็นระดับที่เรียกว่าการสร้างผลงานนะครับ ซึ่งผู้คนเนี่ยจะยอมทำตาม ผู้นำในระดับนี้เนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำ ผลงานนะครับ ได้ทำสิ่งที่ประสบความสำเร็จให้กับองค์กรนะครับ ก็จะ มี ผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับ แล้วก็ผู้คนยอมทำตาม เพราะว่าผลงานนั่นเองนะครับ ก็จะมากกว่า ความสัมพันธ์และนะครับ ที่สร้างเพียงบรรยากาศอย่างเดียวนะครับ ถัดมานะครับ ในระดับที่สี่ ก็ยากขึ้นหน่อยนะครับ ระดับนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้นำที่ ใส่ใจในเรื่องการพัฒนาคนนะครับ ผู้คนเนี่ยจะยอมทำตามในสิ่งที่ผู้นำคนนี้เนี่ย ได้ทำอะไรบางอย่างให้กับพวกเขานะครับ ก็คือได้ให้อำนาจได้พัฒนาทักษะ ของพวกเขานะครับ หรือพูดง่ายๆคือผู้นำ ในระดับที่สี่เนี่ยก็คือ ภาวะที่ เขาเนี่ยสร้างคนที่เป็นระดับสามนะครับ ที่พูดไปเมื่อกี้เกี่ยวกับการสร้างผลงานเนี่ยขึ้นมานะครับ แทนตัวเองนะครับ ที่เคยทำสำเร็จมาก่อนนะครับ สุดท้ายนะครับ ภาวะผู้นำที่สูงที่สุดแล้วก็ยากที่สุดเลยเนี่ยก็คือผู้คนเนี่ยจะยอมทำตามก็เพราะว่าเป็นตัวคุณนะครับ เป็นตัวของผู้นำคนนั้นเลยนะครับ หรือว่า ทำตามเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยได้เป็นตัวแทนของอะไรบางอย่างนะครับได้ represent อะไรบางอย่างนะครับก็จะเป็นผู้นำที่สร้างผู้นำในระดับที่สี่นะครับผู้นำที่ไปสร้างคนอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเป็นผู้นำที่สร้างผู้นำนั่นเองนะครับอันนี้พอรู้ภาพรวมของภาวะผู้นำห้าระดับแล้วเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเออเราอยู่ในภาวะหนึ่งแล้วหรือยังนะครับเอาเริ่มต้นก่อนนะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาอธิบายว่าผู้นำในระดับที่หนึ่งเนี่ยหรือว่าผู้นำที่ได้มาจากตำแหน่งหน้าที่นะครับก็เป็นภาวะผู้นำที่มีพลังในการโน้มน้าวอย่างเดียวก็คือตำแหน่งนะครับผู้คนเนี่ยทำตามเพราะว่าจำเป็นต้องทำนะครับ have to do นะครับภาวะผู้นำแบบยึดตำแหน่งหน้าที่เนี่ยมีพื้นฐานมาจากสิทธิ์ที่เขามีนะครับอย่างที่กล่าวไปเนาะแล้วก็คำนำหน้าชื่อนะครับแต่ว่าการเป็นภาวะผู้นำที่มาจากตำแหน่งเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าการใช้ตำแหน่งบังคับให้คนอื่นทำตามนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดนะครับเราไม่ควรนำตำแหน่งหน้าที่มาใช้เป็นเครื่องมือในการโน้มน้าวและผลักดันให้คนอื่นทำสิ่งต่างๆนะครับอันนี้เป็นภาวะที่มาจากตำแหน่งหน้าที่นะครับเขายังบอกอีกว่าผู้ที่มาถึงระดับที่หนึ่งนี้เนี่ยอาจเป็นหัวหน้าก็ได้แต่ว่าไม่มีทางที่จะเป็นผู้นำได้เลยนะครับคนเหล่านี้มีลูกน้องก็จริงนะครับแต่ว่าลูกน้องเหล่านั้นเนี่ยจะไม่มีทางเป็นเพื่อนร่วมทีมได้นะครับผู้นำประเภทนี้จะยึดกฎเกณฑ์ข้อบังคับนโยบายนะครับผังองค์กรเพื่อควบคุมคนอื่นนะครับผู้คนก็จะทำตามเฉพาะภายในขอบเขตอำนาจของหัวหน้านะครับแล้วก็ทำตามในสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องทำเท่านั้นนะครับเมื่อผู้นำที่คอยอาศัยตำแหน่งหน้าที่ขอเวลาหรือความทุ่มเทเพิ่มเติมเนี่ยคนที่เป็นผู้ตามเนี่ยก็จะไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาทำด้วยความจำเป็นนะฮะนอกจากนี้นะครับผู้นำที่มาด้วยตำแหน่งหน้าที่เนี่ยมักมีปัญหาในการทำงานร่วมกับชาวอาสาสมัครนะครับหรือว่าคนหนุ่มสาวนะครับรวมไปถึงคนที่มีการศึกษานะครับเพราะว่าผู้นำที่ยึดตำแหน่งหน้าที่เนี่ยมักไม่ค่อยมีบารมีนะครับหรือว่าพลังในการโน้มน้าวอื่นๆนะครับอีกทั้งผู้คนเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องรับฟังคำสั่งด้วยนะครับเพราะว่าเป็นงานอาสาคุณไม่ได้มีตำแหน่งอะไรคุณไม่สามารถโน้มน้าวฉันได้นะครับสุดท้ายนะครับตำแหน่งหน้าที่เนี่ยเป็นภาวะผู้นำระดับเดียวนะครับที่ไม่ต้องใช้ความสามารถหรือความพยายามใดๆนะครับใครก็สามารถรับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งได้ทั้งนั้นนะครับก็คือมีคำนำหน้าขึ้นมาได้นะครับถ้ามีโอกาสนะฮะอันนี้เป็นการขยายความนะครับผู้นำในระดับที่หนึ่งทีนี้นะครับแล้วเราจะตรวจสอบได้ยังไงว่าเราแบบ เป็นผู้นำในระดับที่หนึ่งหรือยังนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเรียกว่า up skill นะครับ ขึ้นไปเป็นผู้นำในระดับที่สองนะครับ ที่ผู้คนเนี่ยทำตาม เพราะว่าเขาอยากทำมากกว่าจำเป็นต้องทำนะครับ ก็จะมีคำถามอยู่ สิบ ข้อด้วยกันนะครับ ที่เอาไว้ตรวจสอบนะครับ ว่าเราเนี่ย มีภาวะผู้นำในระดับนี้หรือยังนะครับ ข้อแรกนะฮะ ก็คือเอ่อฉันเนี่ยไม่ต้องเตือนนะครับ ผู้คนที่ทำงาน ให้ฉันนะครับ ว่าฉันเนี่ยเป็นผู้นำนะ ก็คือไม่ต้องเตือนนะครับ ถัดมานะครับ ฉันเนี่ยคิดว่าคนแต่ละคนที่ทำงานให้ฉันเนี่ยเป็นปัจเจกบุคคลนะครับ ไม่ใช่มองเขาเป็น ภาพของแผนกนะครับ หรือว่าทีม หรือว่าบทบาทนะครับ ถัดมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ฉันเนี่ยตั้งตารอที่จะไปทำงานนะครับ ถ้ามีก็เช็คนะครับ checklist กันไปนะครับ ข้อถัดมานะครับฉันรู้ว่านะครับตำแหน่งที่ฉันได้รับมาเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้นะครับ อันนี้คือข้อที่สี่นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเองมีความคิดแบบนี้นะครับ ก็เช็คนะครับว่าเรามีนะฮะ ถัดมานะครับ ผู้คนที่ทำงานให้ฉันเนี่ยมีความตั้งใจที่จะทำงานนะครับ มากกว่านะครับขอบเขตของ งานที่ เขามีในตำแหน่งหน้าที่เขานะครับ อันนี้คือข้อห้าข้อหกก็คือฉันเนี่ยรู้ว่าการ ดีลกับคนนะครับดีลกับปัญหาของผู้คนเนี่ยคือ ส่วนหนึ่งในการเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็ ยอมรับด้วยนะครับว่าเป็นหนึ่งใน หน้าที่ของคุณนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกแบบนี้นะครับ ก็เช็คนะฮะ ถัดมานะครับข้อที่เจ็ด ฉันปรารถนาที่จะเรียนรู้ให้ได้มากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็การเป็นผู้นำที่ดีกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีก็ติ๊กไปนะครับ ในข้อที่แปดนะครับ ฉันให้ความใส่ใจกับ career path อ่าไม่มากนะครับ เพราะว่าตำแหน่งหน้าที่ที่ฉันต้องการที่ achieve เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในระหว่างทางนะครับ อันนี้คือข้อที่แปดนะฮะ ข้อที่เก้านะครับ วัตถุประสงค์นะครับที่สำคัญก็คือการยืนเคียงข้างนะครับ ช่วยเหลือผู้คนที่ทำงานให้ฉันนะครับ นี่คือข้อเก้า แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่พบว่า ทำงานกับฉันได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็น สิบ ข้อนะครับที่ช่วยประเมินนะครับว่าเราเนี่ยมีภาวะผู้นำในระดับเริ่มต้นแล้วหรือยังนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ย checklist นะครับได้อย่างน้อยๆเนี่ยแปดนะครับของ สิบ ข้อเมื่อกี้จะทำให้เราเนี่ยมีภาวะผู้นำนะครับใน ระดับที่หนึ่งนะครับหรือว่าระดับเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเริ่มที่จะ up level นะครับขึ้นได้นะครับ แต่ว่าต้องมี แปด ข้อนะครับที่กล่าวไปเมื่อกี้เป็นอย่างน้อยนะฮะ ยังไงก็ตามนะครับ คนที่ติ๊กแล้วมันไม่ถึงแปดนะครับ เขาบอกว่า ให้เราเนี่ย ไป work hard นะครับไปพัฒนาความเป็นผู้นำในส่วนตัวของตัวเองก่อนนะครับว่าเราจะสามารถพัฒนาคุณสมบัติเหล่านั้นที่ผมพูดไปได้ยังไงนะครับโอเคครับแล้วนั่นก็คือทั้งหมดนะครับของ อี พี นี้นะครับที่เป็น สิบ คำถามที่จะช่วยประเมินนะครับว่าเรามีภาวะผู้นำในระดับแรกหรือเปล่านะครับก็หวังว่า อี พี นี้จะช่วยให้เราตระหนักนะครับว่าภาวะผู้นำเนี่ยเราอยู่ในเลเวลเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในเลเวลที่หนึ่งนะครับก็ดีนะครับเตรียมพร้อมสำหรับการ up level ขึ้นไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงในเลเวลถัดๆไปนะครับเรื่อยๆนะครับครบห้าเลเวลเลยก็คืออัดกันแบบยิงยาวเลยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้าครับฝากกดติดตามนะครับใน YouTube Spotify หรือว่า Apple Podcast ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ